สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel Android ของเรานะครับ เจอกันเป็นประจำในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ของทุกวันนะครับ เราจะมาพร้อมกับข่าวสารแล้วก็โปรโมชั่นของมือถือนะครับ ซึ่งก็จะเป็นมือถือในฝั่งของ Android ทุกรุ่นทุกแบรนด์ อยากจะซื้อมือถือรุ่นไหนนะครับ แล้วอยากจะเช็คราคาอยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับ หรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปร ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้สำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาใหม่ล่าสุดอีกครั้งหนึ่งของมือถือน่าซื้อนะครับ เป็นการลดราคาส่งท้ายเดือนมกราคมสำหรับ Samsung Galaxy A35 5G นะครับ มือถือรุ่นนี้ต้องบอกว่ามียอดขายที่ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็มีหลายท่านที่สนใจซื้อไปใช้งานนะครับ ราคาปัจจุบันต้องบอกว่าสามารถซื้อได้ในราคาไม่ถึง 10,000 บาทนะครับ ส่วนการซื้อแบบติดโปร ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ 5,000 บาทเท่านั้น คลิปวันนี้สรุปรายละเอียดของราคาสรุปโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดนะครับ มาให้กับทุกท่านที่สนใจอยากจะซื้อมือถือรุ่นนี้ไปใช้งาน ในเรื่องของสเปคนะครับ Samsung Galaxy A35 5G รุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับหน้าจอ 6.6 นิ้วนะครับ จอภาพเป็นจอแบบ Super AMOLED 24 บิต ความละเอียดเป็นแบบ Full HD Plus กล้องหลังให้มา 3 ตัวนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าให้ความละเอียดมา 13 ล้านพิกเซล ชิปการประมวลผลเป็นชิป Samsung Exynos 1380 Octa Core ความเร็ว 2.4 GHz นะครับ ระบบปฏิบัติการเป็น Android เวอร์ชัน14 ครอบทับด้วย One UI เวอร์ชัน6.1 สำหรับหน่วยความจำนะครับ แรมก็ให้มา8 GB ROM หรือว่าความจุให้มาถึง 128 GB แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ รองรับการชาร์จไวได้ 25 วัตต์ มีให้เลือกทั้งหมด 3 สีนะครับ ก็คือจะเป็นสีม่วงอ่อนนะครับ สีฟ้าอ่อนแล้วก็สีดำนะครับ นี่เป็นข้อมูลสเปคโดยรวมของ Samsung Galaxy A35 5G รุ่นนี้ ส่วนในเรื่องของราคาก็มีมาให้ดูทั้ง 2 แบบนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A35 5G อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ 27 มกราคม ปี 2025 มีราคาจากหลายร้านเลยนะครับ มาให้เราได้เลือกมาให้เราได้เปรียบเทียบกัน แล้วช่วงนี้ก็มีโปรโมชั่นลดราคาส่งท้ายเดือนกันด้วย เริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A35 5G นะครับร้านที่ผมเลือกมาให้ดูร้านแรกก็เป็นร้านนี้นะครับ ขายโดยทาง Samsung Official โดยตรงนะครับสำหรับ Galaxy A35 5G RAM 8 ROM 128 GB รุ่นนี้กล้อง 50 ล้านจอใหญ่ 6.6 นิ้ว ตัวเครื่องมีประกันศูนย์ Samsung ให้ 1 ปี จากราคาปกติ 12,999 นะครับลดราคาวันนี้เหลือเพียง 9,390 บาทเท่านั้น แล้วพิเศษนะครับสำหรับ Lazada ตอนนี้มีการจัดโปรโมชั่น Payday นะครับลดราคามาแล้วตั้งแต่วันที่ 25 มกราคม ไปจนถึงน่าจะ 30 หรือว่า 31 มกราคมเลยนะครับ ท่านสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์แล้วไปเก็บคูปองส่วนลดมาใช้ลดราคาเพิ่มเติมได้ ราคาตอนนี้ 9,390 นะครับ ถ้าใช้คูปองอาจจะเหลือเพียงแค่ประมาณ 8,000 ถึง 8,390 ประมาณนี้ แนะนำลองเข้าไปเช็คคูปองส่วนลดก่อนได้นะครับ วิธีการจ่ายเงินถ้าเราสั่งซื้อสำหรับร้านนี้ก็เลือกได้เลยนะครับว่าเราสะดวกที่จะจ่ายแบบไหน ไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงินปลายทางนะครับ หรือว่าเรามีบัตรเครดิตก็สามารถจ่ายผ่านบัตรเครดิตได้ รวมถึงคนที่อยากจะผ่อนเขาก็ให้ผ่อนสูงสุด 10 เดือนนะครับ อยากจะผ่อนแบบไหน ลองกดเข้าไปดูกันก่อนได้นะครับ สามารถผ่อนได้สูงสุด 10 เดือน ดอกเบี้ย 0% ในส่วนของสีมี 3 สีนะครับ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วัน มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ 1 ปี ไปดูกันต่อที่ร้านที่ 2 นะครับสำหรับแอป Lazada Samsung Galaxy A35 5G นะครับ RAM 8 ROM 128 GB เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ซัมซุงนะครับสำหรับโปรโมชั่น Payday นะครับก็ลดราคาให้ถึงวันที่ 30 มกราคม จากราคาปกติ 13,999 ร้านนี้นะครับลดราคาเหลือ 1,903 บาท ใช้คูปองส่วนลดลดเพิ่มได้นะครับอาจจะเหลือ 8,000 ถึง 9,000 บาทเท่านั้น มีให้เลือกทั้งหมด 3 สี วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้ ท่านสั่งซื้อสามารถไปรับสินค้าที่ร้านของเขาได้เลยนะครับสินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ 1 ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายนะครับสำหรับแอป Lazada Samsung Galaxy A35 5G RAM 8 ROM 128 GB ขายโดยทาง Lazada โดยตรงนะครับจากราคาปกติ 13,999 ลดราคาเหลือ 19,999 บาท สามารถกดเข้าไปเก็บคูปองลดราคา Payday ได้นะครับนำมาใช้ลดราคาอาจจะเหลืออยู่ที่ประมาณ 8,000 ถึง 9,000 บาทเท่านั้น มีให้เลือกครบทุกสีนะครับวิธีการจ่ายเงิน สามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ 1 ปี นี่ก็จะเป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A35 5G เครื่องเปล่าไม่ติดโปรจากทางด้านแอป Lazada นะครับนำมาให้เลือกกันทั้งหมด 3 ร้าน แต่ละร้านราคาแล้วก็ส่วนลดไม่เท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำกดทีละลิงก์นะครับ ไปดูราคาไปดูคูปองก่อน ร้านไหนราคาถูกสั่งซื้อที่ร้านนั้นได้เลย ไปดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างนะครับสำหรับร้านแรกร้านนี้ขายโดยทาง Samsung Official นะครับ Galaxy A35 5G RAM 8 ROM 128 GB รุ่นนี้กล้องหลัง 50 ล้านจอใหญ่ 6.6 นิ้ว ตัวเครื่องมีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ จากราคาปกติ 12,999 ลดราคาเหลือ 11,199 บาท พิเศษนะครับมีโค้ดส่วนลดจากร้านลดเพิ่มได้อีกถึง 800 บาทนะครับมีทั้งโค้ดลด 800 แล้วก็โค้ดลด 450 ท่านสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์แล้วไปเก็บคูปองนะครับมาใช้ลดราคาเพิ่มเติมได้ ราคาเหลือประมาณ 10,000 กับ 299 บาทเท่านั้น วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนได้สูงสุดถึง 36 เดือนหรือว่า 3 ปีนะครับผ่อนเพียงเดือนละ 377 บาทต่อเดือนเท่านั้น สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ 1 ปี ดูต่อกันที่ร้านที่ 2 สำหรับแอป Shopee นะครับ Samsung Galaxy A35 5G RAM 8 ROM 128 GB รุ่นนี้หน้าจอ 6.6 นิ้ว เป็นแบบ Full HD Plus นะครับ จอภาพเป็นจอแบบ Super AMOLED 120 Hz จากราคาปกติ 12,999 ลดราคาเหลือ 19,999 บาทนะครับ มีคูปองส่วนลดแจกเพิ่มให้ด้วย วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนได้ มีให้เลือกทั้งหมด 3 สี สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ 1 ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายนะครับสำหรับแอป Shopee Samsung Galaxy A35 5G RAM 8 ROM 128 GB เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ซัมซุงนะครับในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ 1,611 บาทเท่านั้น มีโค้ดส่วนลดจากร้านเพิ่มให้นะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนได้สูงสุด 24 เดือน มีให้เลือกครบทุกสีนะครับสินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ 1 ปี นี่ก็จะเป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A35 5G เครื่องเปล่าไม่ติดโปรจากทางด้านแอป Shopee นะครับชอบร้านไหนก็เข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Shopee ซึ่งก็จะอยู่ที่ด้านล่างของคลิป ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับเป็นโปรโมชั่นใหม่ลดราคาส่งท้ายเดือนมกราคม เริ่มกันที่ค่ายแรกนะครับก็จะเป็นของค่าย True Move H นะครับสำหรับ Samsung Galaxy A35 5G RAM 8 ROM 128 GB เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Samsung นะครับซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 6,499 บาทนะครับถ้าสั่งออนไลน์ใส่โค้ดได้เลยนะครับอย่างที่ทุกท่านเห็นลดเพิ่มอีก 1,000 บาท ราคาก็จะเหลืออยู่ที่ 5,499 บาทเท่านั้น รวมถึงมีส่วนลดอย่างอื่นเพิ่มได้ด้วยนะครับอาจจะเหลือ 4,900 ถึง 5,000 บาท ประมาณนี้แนะนำไปสอบถามส่วนลดก่อนที่จะซื้อได้นะครับที่ศูนย์ True Shop แล้วก็พิเศษซื้อวันนี้มีของแถมให้นะครับเป็นของแถมจากทาง Samsung นะครับมูลค่า 490 บาท มีให้เลือกทั้งหมด 3 สีนะครับโปรโมชั่นเน็ตรายเดือนก็มีหลายแบบหลายราคาให้เราเลือก เริ่มกันที่แบบแรกก็จะเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันของ True นะครับซื้อได้ที่ราคา 6,899 มีหรือว่าสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 นะครับโดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าโปร 899 ราคา 7,999 โปร 699 ราคา 8,699 ส่วนลูกค้าใหม่นะครับเมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 ซื้อได้ที่ราคา 6,899 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,284 บาท โปร 899 ราคา 7,999 ค่าเน็ตล่วงหน้า 963 บาท โปร 699 ราคา 8,699 ค่าเน็ตล่วงหน้า 749 บาท เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนราคา 6,899 ย้ายค่ายออนไลน์ราคา 6,899 เหมือนกัน เมื่อย้ายค่ายออนไลน์มาใช้ True แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 นะครับ มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 1,284 บาท โปร 899 ราคา 7,999 โปร 699 ราคา 8,699 ย้ายค่ายเบอร์เดิมพร้อมเปิดเบอร์ใหม่ ราคา 6,499 นะครับ ส่วนราคาเครื่องเปล่าก็ขายอยู่ที่ 19,999 บาท ท่านไหนที่สนใจอยากจะซื้อนะครับ อยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขา ส่วนค่ายที่ 2 นะครับ ก็จะเป็นของค่าย ais Samsung Galaxy A35 5G ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 7,049 บาทนะครับย้ายค่ายลดเพิ่ม 1,000 เหลือ 6,049 บาท มีให้เลือกทั้งหมด 3 สี ท่านไหนที่สนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขา ปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายก็จะเป็นของค่าย dtac นะครับ Samsung Galaxy A35 5G ลูกค้า dtac ที่มีอายุการใช้งาน 90 วันนะครับซื้อได้ที่ราคา 6,899 รวมถึงคนที่เปิดเบอร์ใหม่ด้วย ส่วนเครื่องเปล่าราคา 11,999 บาทนะครับ ลูกค้า dtac อายุการใช้งาน 12 เดือนขึ้นไป ซื้อได้ที่ราคา 6,899 รวมถึงคนที่อยากจะเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับ ราคา 6,899 ย้ายค่ายนะครับ มีส่วนลดเพิ่มให้อีก 1,500 บาท ราคาก็จะเหลืออยู่ที่ 5,399 บาท ประมาณนี้ โปรเน็ตรายเดือนมีให้เลือก 3 แพ็กเกจนะครับ แพ็กเกจแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 1199 ซื้อได้ที่ราคา 6,899 ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า โปร 899 ราคา 7,999 ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า แล้วก็โปร 699 ราคา 8,699 ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าเหมือนกัน ทั้ง 3 โปรมีสัญญา 12 เดือน ท่านไหนที่อยากจะซื้อนะครับ ก็ไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขา โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A35 5G นะครับ ชอบแบบไหนก็เลือกซื้อกันได้เลย อยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจาก Lazada แล้วก็ Shopee กดสั่งซื้อกันได้ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิปนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ